โอ้ ทุกคนที่นี่แบบอลังการมาก เฮ้ย เชียเจออีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านเป็นใครคะ สวัสดีค่ะกลับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะมาเข้าป่าเช่นเคยเหมือนเดิมเลยพี่ๆก็ไม่มีที่ไปเลยนะนอกจากป่านะพี่ๆสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี คนไหน อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเพราะว่าจะได้เปลี่ยนรูปแบบการทำคลิปนะคะ เอฟ ซี หลายท่านนะคะไม่อยากให้เข้าป่านะพี่ๆไม่อยากให้เข้าป่าเพราะว่าเป็นห่วงนะ วันนี้พกอาวุธมานะคะติด ใกล้ตัวที่สุดเลยเนาะก็ไม่อยากให้พี่ เอฟ ซี เป็นห่วง พี่มีอะไรจะบอกนะก็คือ ตอนวันก่อนเนี้ย <coughs> วันก่อนเนี้ยที่โดน โจรกระชากกระเป๋านะ ที่กระชากตัวนะ ความรู้สึกเหมือนมีคนมาช่วยเลย คือออกมาสู้แรงมันไม่ได้เลยนะพี่ๆแต่อยู่ดีๆโจรมันก็กลัว ไม่เข้าใจว่ามันกลัวอะไรนะทั้งๆที่ยังไม่ทันได้หยิบอาวุธออกมา ผม คิดอยู่ในใจนะ ก็นึกไม่ออกว่ามันเป็นเพราะอะไรจนเมื่อคืนนี้นะ <coughs> กลับไปนอนนะพี่ๆ ฝัน ฝันว่า พ่อปู่มาช่วย ไม่รู้ว่า ฝันยังไงนะพี่แต่ความรู้สึกเหมือน เหมือนเมื่อคืนเหมือน นอนยังไงนอนเหมือนเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมันมันเหมือนไม่ใช่ความฝันเหมือนความจริงอะพี่ เหมือนพ่อปู่มาช่วยไว้นะตอนที่โจรมากระชากกระเป๋า ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่าฝันหรือว่าคิดไปเองนะ ก็ ออมว่าจะเดินทางไปหาพ่อปู่อีกครั้งหนึ่งนะเอาไว้มีโอกาสก่อนพี่เพราะว่าเพิ่งไปมาไม่กี่วันเองเนาะกลัวว่าถ้าไปหาบ่อยๆเนี่ย เกรงว่าท่านเนี่ยจะ เป็นการรบกวนท่านจนเกินไป โอเคพี่วันนี้นะคะที่จะมาเข้าป่า อ๋อมจะมาหา บุคคลหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เห็นว่า พี่ เอฟ ซี นะคอมเมนต์กันเข้ามาว่าเป็น เป็นแม่นาง ต้นไทรเนาะ เป็นเจ้าแม่ต้นไทรที่สิงสถิตอยู่ ซึ่งอ๋อมไม่ได้มาหานานมากครั้งที่แล้วมาเจอครั้งแรกน่าจะสองเดือนได้แล้วแหละไม่รู้ว่าถ้าไปครั้งนี้จะเจออีกไหมไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นภูตผีปีศาจเนาะหรือว่าเป็นคนนั่นเองแต่อ๋อมคิดว่าไม่น่าจะใช่คนนะคนไม่น่าจะหายตัวได้นะ ก็เขาก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตานะพี่ๆเข้าไปในต้นไม้เลยอ๋อมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า ทุกคน เหมือน ได้ยินเสียงเหมือนคนฆ่าฟันกันนะ โอเค ไม่มีอะไรนะ ก็ วันนี้ที่จะไปอ่ะ อยากจะไปดูว่า แม่นางท่านเดิมเนี่ยยังอยู่อยู่ไหม แล้วท่านเป็นใครกันแน่นะ ทำไมถึง มาอยู่แบบนั้นนะ โอเคแล้ววันนี้ไม่ได้มาตัวเปล่านะพี่พี่ออมนำน้ำส้มมาถวายท่านด้วย นำน้ำส้มมาถวายท่านสามขวดนะน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะ ก็ ไม่อยากมาเดินมาตัวเปล่า สมมุติว่าถ้าได้โชคมาเนาะท่านก็จะได้สิ่งที่เราถวายเช่นกันนะพี่พี่ ก็อยากเป็นสะพานบุญให้พี่พี่ เอฟ ซี นะไม่มีอะไรก็ คิดซะว่าการเข้าป่าของเราไม่ได้เสียเที่ยวไม่ได้เสียโอกาสเนาะ ไม่ได้มาทำไม่ได้มาถ่ายแค่คอนเทนต์ไม่ได้มาถ่ายแค่ ความบันเทิงไม่ได้มาถ่ายแค่นี้เนาะ การที่เรามาทำงานในป่ามาถ่ายทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่ามา มารบกวนหรือว่ามาอะไรแบบเนี้ย เราก็อยากจะนำ สิ่งที่เรามีไปมอบให้เขาด้วยเนาะ มันจะทำให้ เราได้เขาได้เนาะแบบทำให้แบบ ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน ต้องต้องแบบว่าเป็นผู้ให้เพียงฝ่ายเดียวเนาะเหมือนอย่างที่ออมไปหาพ่อปู่ เดินเข้าป่าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนานานะ ออมก็ได้หวยมานะฝากพี่พี เอฟ ซี จนพี่พี เอฟ ซี ถูกหวย จนหลายคนถูกหวยหลายคนก็ใกล้เคียงอะไรแบบนี้ ออมก็ดีใจแล้วก็ คิดว่าท่านน่าจะ ให้นะ ออมก็เลยคิดว่าเราก็ควรที่จะมีอะไรไปให้กับท่านบ้างอะไรแบบนี้ เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ ก็วันนี้ก็เช่นกันวันนี้ที่จะเดินมาหาแม่นางก็คือแม่นางเนี่ย ไม่ไม่รู้ว่าเป็นแม่นางต้นไทรหรือเปล่านะพี่ก็อยากจะรู้ความจริงวันนี้ก็จะไปพิสูจน์ความจริงว่า นางเป็นใครกันแน่แล้ว มาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เราจะไปพูดคุยกับนางกัน ถ้าไปไม่เจอเนี่ยออมต้องกราบขออภัยพี่ๆล่วงหน้าก่อนนะเพราะว่าเราไม่แน่ไม่นอนเนาะบางที สิ่งที่เราเจออาจจะเป็นผีก็ได้ครั้งที่แล้วเนาะ ถ้าไปครั้งนี้ไม่เจอก็ ไม่เป็นไรครั้งหน้าค่อยมาใหม่แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราเดินทางไปกันดีกว่าพี่ๆเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาเอา เดี๋ยวเราจะนำของไปให้นางกันนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ กำลัง เข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง รู้สึกว่าที่นี่วังเวงแปลกๆนะ สงบ เงียบแปลกๆ เหมือนมีเสียงผู้ชายพูด ทุกคน ได้ยินเสียงชัดมาก ทุกคนได้ยินไหม นี่เดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปกันเรื่อยๆดีกว่าเดินขึ้นไปทางนี้นะ สำหรับ พี พี เอฟ ซี คนไหนที่บอกว่าอ๋อมพี่กล้องสายไปสายมาเวียนหัวนะ อ๋อมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่า ด้วยความที่ ทุกคนมันระแวงอะ ความหวาดระแวงอะเนาะเราจะมองซ้ายมองขวาตลอดเวลามันจะ มันจะมือไม่นิ่งอะพี่พี่มันจะไม่ได้มองกล้อง โอ้ย ไปยังไงล่ะทีนี้ ติดไม้นะติดต่อไม้ ไม่รู้ว่า มา ครั้งนี้จะเจอหรือเปล่าหรือว่าอ๋อมจำจุดผิดหรือเปล่านะ เดินไปเรื่อยๆเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้อ๋อม มา นั่งพักนะ เมื่อกี้เดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งละ มันเป็นเนินนะพี่ๆมัน มันเหมือนต้องปีนขึ้นอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งสักแป๊บเดียวเองแหละแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ ก็เลย แวะพักสักหน่อยนะ ก็ ระหว่างทางที่ขึ้นมาก็ปิดกล้องไปนะพี่ๆก็ save พลังงานแบตเตอรี่เราไว้เนาะ เอาไว้ถ่ายจุดสำคัญก็พอ ไม่อยากให้พี่พี เอฟ ซี นะคะดู เสียเวลานะบางทีเนาะดูคลิปเนี้ย อ๋อมอยากให้พี่ เอฟ ซี เข้าใจว่า พอถึงจุดสำคัญเนี่ยอ๋อมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นกันทุกๆคนเลย เห็น เอฟ ซี หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ทุกคน เหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ก็ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าพอถึงจุดสำคัญก็หมดเวลาตลอดอะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะพี่ๆมันไม่ได้หมดเวลานะ จริงๆแล้วอ่ะเรามีเวลาแค่นั้นจริงๆในการถ่ายก็คือ เราจะไปถ่ายยืดยาวนะ จุดสำคัญมันก็ เป็นการ รบกวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการ สมมุติว่าโดนโจรป่าจับอย่างนี้นะพี่ๆจะถ่ายยืดยาวนะให้มันจับตัวไปมันก็ไม่ถูกต้องนะเราก็ต้องหาจุดสำคัญที่คิดว่า พอที่จะถ่ายได้นะ จังหวะที่วิ่งหนีมันอะคืออยากจะถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูแล้วเนี่ยว่ามันวิ่งตามนะพี่ๆมัน คือตอนนั้นอะไม่มีใครอยากจะเอากล้องนะ เข้าไปจ่อมันใกล้ๆขนาดนั้นเนาะยังไงมันจับตัวเราได้แน่นอนนะพี่ๆ ก็พอถึงจุดสำคัญเราก็ต้องเอาตัวรอดนะ มันถึงมีจุดสำคัญแค่ตอนตอนเดียวนะ ถ้าจุดสำคัญที่ยาวนานก็คง เป็นคลิปที่ แอบนำกล้องเข้าไป ตามสถานที่ต่างๆเช่น ไปเมืองลับแล หรือว่าบางคนก็ถูกคนป่าจับตัวไปเนาะเหมือนพี่แฟดเล็กนะคนป่าเอากล้องไป แบบนั้นอะพี่ๆจะเห็นจุดสำคัญหลากหลายมากๆนะ ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า จริงๆแล้วจุดสำคัญเนี่ยเรา โฟกัสกันตรง คือจุดที่เราจุดมุ่งหมายที่เราจะไปนั่นแหละเนาะเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนนั่งคุยเงี้ยก็คือไม่ใช่จุดสำคัญแหละ แต่มาอธิบายให้พี่ เอฟ ซี ฟังเนาะว่าเออมันเป็นมาอย่างนี้นะพี่ๆโอเค เดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวออมเดินทางต่อดีกว่าเนาะ ร้อนมากพี่อากาศร้อนแบบอบอ้าวมากๆเดินป่าหน้าร้อนนะไม่แนะนำเนาะ ถ้าสำหรับคนในที่แบบอ่อนแอนะเป็นลมได้นะพี่เป็นลมแบบไม่มีใครรู้เลยนะ ก็สิ่งที่เราต้องมีพกติดตัวนะ อาวุธนะยาดมของกินนะ ต้องมีไว้เลย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อดีกว่าค่ะ โอ๊ยโอ๊ย น้ำเกี่ยวนะพี่พี่ มีเมื่อวานก่อนเห็นปลวกแบบเนี้ย มันมันไม่ใช่ปลวกหรอกพี่พี่แต่ว่ามันเป็นดินแบบรูเงี้ย ตลกมากเลยแบบ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะที่มันเป็นรูๆนะออมเจอบับเบลเลอร์เลยอันเท่าหินเนี่ยแหละพี่พี่ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ ไม่ได้ถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูเดี๋ยว ไว้มีโอกาสไปป่าที่นั่นนะ จะถ่ายให้ดูนะ ป่ามันมีหลายที่มากๆมีอะไรแปลกๆเยอะนะ ทุกคน อ๋อมไม่รู้ว่า อ๋อมเนี่ย จำทางผิดหรือเปล่านะ อืม เหมือนมาถึงแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจำทางผิดจำต้นผิดหรือเปล่าวะ แต่ คิดว่าไม่ผิดนะ ต้นนี้แหละ ใยแมงมุมนะพี่พี่มันเกาะเต็มหน้าเลยนะ เฮ้ย พี่พี่ออมรู้แล้ว ออมว่าออมอะ จำต้นผิด เหมือนต้นนี้ ไม่เคยมา มันแปลกๆอะหรือว่าหลงอะไรวะ เฮ้ย ต้นอะไร ไม่รู้อันนี้ลูกอะไรนะ คนอาจจะได้ยินเสียงของรถวิบากนะ วันนี้ก็ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ คนจะ มา ขับวิบากกัน คนนี่ คนต้นนี้ไม่เคยมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ จำได้แล้วต้นนี้ไม่เคยมานะ จำผิดพี่พี่จำผิดที่ แต่ต้นใหญ่มาก คนสังเกตได้เลยว่าใหญ่มาก เดี๋ยวจะซูมเข้าซูมออก เนี่ยซูมออกนะ ซูมเข้านะพี่พี่ ใหญ่จริงๆ แต่ว่า จะหาทางไปยังไงล่ะทีนี้ ก็ รกอยู่พอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันเลยดีกว่า เราต้องลงไปละ มดเยอะมากเลยพี่ โอ้ย โอ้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  โอ้ทุกคน โดนมดกัด โอ้ย ตายตาย เฟิร์นหิน โอ้ ทุกคนที่นี่แบบอลังการมาก เฮ้ย เชี่ยเจออีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านเป็นใครคะ ทุกคน มดก็กัดนะ ทุกคน เขานั่งอ่ะใส่ผ้าถุง เหมือนคนที่เจอเลยแต่มันไม่ใช่ที่นี่อะทุกคน ผู้หญิง แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเจ้าที่ที่นี่เหรอ เขาหัวเราะด้วย ท่านเป็นใครคะ ท่านอยู่ที่นี่เหรอคะ ทุกคนออกไม่กล้าเอาของไปถวายอะ ไม่กลัวไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่าอะ พอดีหนู หลงทางมาที่นี่อะค่ะ หนูจะมาหาเจ้าแม่ต้นไทรค่ะแต่ว่า หนูมาเจอที่นี่ แต่หนูจำได้ว่าครั้งก่อนไม่ใช่ที่นี่อะค่ะ ก็เลย จะขออนุญาตแวะถ่ายทำที่นี่ได้ไหมคะ อ๋อได้เข้ามาเลย ท่านท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ใช่ไหมคะท่านเป็นใครคะ ทุกคนไม่ได้ยินอ่ะ ผมก็ไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ดีกว่าไหม เอาน้ำส้มไปถวายท่านดีกว่าเนาะ เดี๋ยว เอาของออกจากกระเป๋าก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอาของออกจากกระเป๋าไปถวายน้ำส้มท่านก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร ร้องเพลง เขาร้องไห้เหรอ อะไรวะ คิดถึงพ่อ เป็นไรคะ โอ้เขาคิดถึงพ่อ อะไรวะเนี่ย คนบอกว่ามัน ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่ไหนๆก็เอามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องเอาไปให้แล้วผีก็ต้องกินแล้วล่ะพี่ เป็นไรคะ คิดถึงพ่อ พ่อตายที่นี่เหรอคะ พ่อตายที่นี่เหรอ คิดถึงพ่อ เอาไม่กล้าเข้าไปแล้วอ่ะพี่พี่ แปลกๆแล้วบ้านคุณอยู่ไหนคะ ไม่รู้ มันเอาไงดี ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเอาไม่อยากให้เสียเที่ยวมดก็กัดโอ๊ย ทุกคนมันเขาร้องไห้หนักมาก เอาวางไว้นี่ดีกว่า พอดีหนูเอา ขนม มาติดไว้พอดีค่ะเดี๋ยวหนูจะเอาให้นะคะ อ๋อไม่เอาอะไรทั้งนั้นชิบหายแล้ว เอาไงดี เจอแบบนี้ก็ไปไม่ถูกนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามหาเดี๋ยวช่วยตามหาพ่อค่ะ ก็คือพ่อเสียชีวิตใช่ไหมคะแต่ว่าหาศพไม่เจอหรือว่ายังไงคะ หาศพไม่เจอ แล้วพ่อเป็นอะไรเสียคะ จน โจรป่า เดินป่า แล้วรู้ได้ไงคะว่าเสียที่นี่ อะไรวะ มาขอให้พ่อปู่ตามหา จะบอกนะว่าต้นไม้ต้นนี้มีพ่อปู่ ทุกคน เป็นอะไรวะ คุณ หันหน้าหันหน้ามาคุยกันได้ไหม จะได้ช่วยแก้ปัญหาได้ ไม่เอาออกไป เดี๋ยวเราวางขนมไว้ตรงนี้นะอยากกินก็มาหยิบ ผมไล่แล้วอะรู้สึกไม่ดีแล้ว คน เดี๋ยวเราวางขนมไว้ตรงนี้นะอยากกินมาหยิบเอานะ เดี๋ยววางไว้นะพี่พี่เอาจะไม่เข้าไปนะอันตรายนะ เขาไล่แล้ว เขาไล่นะ โอเคพี่ๆเอาวางขนมไว้ตรงนั้นนะ จุดที่เอาวางขนมไว้ งั้นเดี๋ยวเรากลับแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเรียกคนมาช่วยตามหาพ่อนะ เขาร้องไห้ไม่หยุดเลยพี่เอาทำอะไรไม่ได้นะ ก็เขาไล่แล้วอะ กลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะทำให้เขาแบบว่า รู้สึกไม่ดีไปมากกว่านี้นะ